โอเคอ่านแล้วใช่ไหมโอเคทุกคนขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็ กูกดปุ่มอะไรกูจำไม่ได้แล้วอ่ะ โอเคตอนนี้เราอยู่ในเกม Raft นะครับ Raft Survival เนาะ ไม่ได้เข้ามาเป็นชาติเลย เนาะก็แบบขี้เกียจอะเกมแบบ เมื่อไหร่กูจะได้ไปแบบเกาะดีๆสักทีวะกูก็รออยู่ มันไม่ได้ไปสักทีไง ตอนนี้เราก็มีกระเป๋าเนาะก็เก็บไปเยอะขึ้นนิดนึงอันนี้คือ ครีมรักษาโรค โอเค เป็นนะผมขึ้นไปดูเรดาร์แป๊บหนึ่งอ่ะก็ผมก็ ได้ทำอะไรไว้จากเดิมเหรอผมก็ฟาร์มมาเก็บไว้ทุกอย่างเลยเนาะ ไอ้แบตจะหมดแล้ว ผมว่าจะไปทิศนู้นเนาะ800 เมตรเห็นปะโอเค ขนโตยังขนโตยังเถอะ โอเคเราต้องการขนมันทำหลายๆอย่างเนาะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะขาดอะไรปะ ขาดรองเท้าปะ ใช่ไหม โอเค ได้รองเท้ามาแล้วตอนนี้เราก็ชุดเกราะครบเซตกันแล้ว แต่หัวยังโลดเหมือนเดิม <laughs> เอาเจอไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง ไปหน่อยไปหน่อย เราเกือบไม่เห็นแล้ว เออเจอรู้สึกผมเหมือนจะโดนจริง ปุ๊บ จริงๆรองเท้านี่เราเก็บเอาไว้ก่อนก็ได้เนาะ เก็บไว้ในไหนดีอะ โอเคตู้นี้แล้วกันเนาะไม่รู้จะจำได้ไหม เราจะใส่เป็นตีนเป็ดพวกนั้นแทนก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันสีพัง เดินไปเดินมาพังแบบไม่ได้ใช้อะไรนี่มันเสียดายเนาะเก็บไว้ใช้ตอนเราขึ้นเกาะอะไรพวกนี้ดีกว่า เราต้องเจอไอ้พวกนกอะไรพวกนั้นปาหินใส่แบบมันเจ็บโพดนะ เดี๋ยวก่อนอื่นถ้าเราอยากได้ของอะไรพวกนั้นเราต้องบดขยะเนาะ ของอะไรเราเหลือเราเกินเราเอามาใส่ให้หมดเลย เข้าใจละไม้มันก็ใช้ได้อะแต่ก็ ต้องหาขยะมาใส่มั่งอะ ไม่เอาพลาสติกแน่ๆเอาใบไม้ก็ได้ปะ โอเคสักสองชุด เราต้องใช้ไอ้นี้ในการแลกเบ็ดตกไม่ใช่ดิเหยื่อตกปลาเนาะ แบตหมดเนาะทุกคน ใช่ปะหรือเราหยิบออกวะ โอเคเราไปหยิบไปเผลอโดนมันเนาะ โอเค เดี๋ยวผมไปดูกันว่าแบบไปเขาเรียกว่าอะไรนะ เบ็ดตกปลาพิเศษแต่ทำไมกูไม่เคยคิดจะนอนเลยเนาะ ทุกคน ตั้งแต่เล่นมาแทบไม่เคยคิดที่จะนอนไวเลยโอ้ยโอ้ย ไอ้หลาม ค้อนค้อน ปึ๊บซ่อมสู้ น่ะเทคนิคซ่อมสู้กูมันได้ผลเว้ย มันจะไม่แตกไปซะก่อนไง เราจะเอาอะไรนะ จะตกปลาใช่ไหม ไอ้หลามมันมากวนซะก่อน นี่ทุกคน เบ็ดตกปลา ส่วนเหยื่อ นี่ปะ น่าจะใช่แหละ เจ๊เหยื่อพิเศษตกไปเลย ว่าแต่เอ้ยกูลืมเลี้ยวทิศไปเรือ เกือบละเกือบละ มีแต่แนวลืมไปเช็คก่อน มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย เหมือนจะ เกินมาหรือเปล่าใช่ไหม ใช่ไหมวะ เอาเกินมาทางนี้เราต้องไปทางนู้นไป ไป ตกปลากันดีกว่าเรา โอ้มันยังไม่งอก ขนมันงอกช้าอยากได้ลามะอีกสัก 2-3 ตัวลามะเป็นตัวที่แบบ คุ้มดี ไก่ด้วยไก่ก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะไข่มัน ทำยาได้นะทุกคนแล้วก็มียาขั้นสูงยานู่นยานี่โอ้โหไข่มันของโคตรดี ของติดบ้านที่คุณควรมี ตกเลย ได้บักโกสตรีม ตกต่อครับทุกคนช่วงนี้ผมก็อาชีพแบบ สั้นๆลงอะไรเงี้ยขี้เกียจ อันนี้อะไร โอเค ต่อไปเราต้องไปเตรียมแลกกับของบนเกาะอะไรพวกนั้นนะเนาะผมว่าถ้าเราอยากแบบจะเดินเนื้อเรื่องต่ออะไรจริงๆอะผมน่าจะต้องตกปลาอะไรพวกนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะเพราะว่าผมวนอยู่แบบนี้มานานมากแล้ว ฟาร์มแบบโอ้โห จริงๆไม่ได้ฟาร์มอะไรเยอะแยะมากมายหรอกนี่เหลืออีกอันหนึ่ง เบ็ดน่าจะพังพอดีมั้ง ผมก็ฟาร์มไปแบบเยอะนะก็ยังไม่ได้แบบปลดล็อกเนื้อเรื่องอะไรสักทีนะไม่เจอเกาะใหม่ๆเลยผมว่า ผมก็เลยคิดว่าจะลอง นั่นแหละทุกอย่างผมที่ผมยังไม่ค่อยได้แบบปลดล็อกมันอยู่ในแบบเรื่องการตกปลาหมดเลยเนาะ ก็เลยจะลองทำดู โอเคก่อนอื่นเราเอา เบ็ดตกปลาไปเก็บก่อนเก็บที่เดิมแล้วกันได้จำง่าย ก็ปลาได้อะไรมั่งเอาไปเก็บปลาอะไรเนี่ยเราได้มาเยอะจัดเลยปลาเน็ต นิปเปอร์เน็ตนิปเปอร์ ปลาอะไรก็ไม่รู้ ส่วน mod แปลไทยนี่ผมเอามาจากเพจว่างเอ้ย ว่างว่างๆก็หาเกมมาแปลป่ะวะจำไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวผมถ้าผมไม่ลืมนะผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปเนาะลิงก์ เพจเนาะ เอาไก่มากินดิหิว โตยังอะขนอะ เอามาดิ เก็บไข่ไปด้วย ช่วง STK ทำฟาร์ม ดูดิฟาร์มของแท้ เอ้ยเอ้ย เหมือนหญ้าหมดปะอ๋อไม่ได้กิน น้ำหมดยังอ่ะ โอเคเอาน้ำไปเติม ตรงนี้ก็เอามากินด้วย โอเค หนึ่งเราถึงไหนแล้ววะอันนี้ยังเหลืออยู่เอามาใส่ปะ โอเคก็น่าจะเกาะนี้แหละเกาะเล็กเหรอใช่ไหมหรือเกาะใหญ่อ๋อใหญ่อยู่ นี่ซูมดูอุตส่าห์ค้ามา ไม่เห็นอะไรเลย เหมือนไม่ได้ช่วยอ่ะเอาจริงๆกูขยี้ตาเอายังมองใกล้กว่าอีก โอเค เตรียมลงจอดเราต้องเอาของไปเคลียร์ให้เรียบร้อยอันนี้เป็นพวกอาวุธเนาะโอเคตรงนี้น่าจะเก็บได้ ไก่ด้วย ไม่มีไม้ด้วย จบกัน เอาไม้ไปเก็บหมดแล้ว โอเคมาครับ ไอ้หลาม กระสุนเราก็พอมีอยู่ใช่ไหม จะถึงแล้วต่อไปเราจะทำอะไรนะเราจะหาว่าเรามีขยะเล็กไหมนี่ไง4 อัน น่าจะหมดแล้วนะทุกคน นี่แล้วก็อันนี้ด้วยเอาลงมา ปลาก็เอาไปด้วย น่าจะมีนะผมว่า มันน่าจะมีไอ้นั่นอ่ะ มีนกด้วยไปหยุดสมอก่อน โอเคหยุดหยุดหยุด เราจะไปลงเกาะกันแล้วนะทุกคนโอเค ส่วน เอามาอีกเอาไปยัดขยะอีกเนาะเราต้องการจำนวนมาก แค่นี้เราก็จะ มีรองเท้าเอาไปเดินแล้วเราเดินตีนเปล่ามานานแล้ว โอเค โอ้โห เจอกันไวจริงๆเลย อยู่ไหนล่ะ ขึ้นได้ปะ หนึ่งมันแคบอะพี่ เวลาสู้เราก็ต้องเอียงข้างไปด้วยอย่างนี้ แต่ยากแต่เย็นซ้ำศพกูด้วย เอาหัวหมูมาด้วย จ้าอีกันหน้าปากซอย ไม่น่ามีร้านค้าว่ะเกาะนี้ เราพกมาแต่เยอะซะด้วย แล้วเราก็ห้ามตายนะเราพกของมาเยอะอย่างเงี้ย แต่ไม่น่าตายหรอกเราเก่งเราเทพแล้ว นี่ไงร้านค้า มีเหล็กตะแคบใต้นี้ด้วย แล้วก็มีนกเย่กินน้ำก่อนได้หิวเลือด เอ้ย ลามะเหรอ เฮ้ยเราได้จับลามะอะไรเงี้ยไปหนึ่ง มันได้จะมาหาเราแหละ เดี๋ยวรอหลบกัน โอเค มันก็ไม่รู้เป็นอะไรต้องเอามาทุ่มใส่กูมัน เป็นนิสัยอ่ะ กวนตีนไอ้นกเวน ไม่มีอะไรทำไงวะ เห็นคนมันก็จะเอาหินมาทุ่มใส่ มาอีกละ หลบไม่พ้นเลยเราเนี่ย โอเค มีอะไรซื้อ มีอะไรให้ขายมั่ง โอเค ซื้อเบ็ดมาเยอะ ขายอันนี้ อันนี้เรามีแล้วก็ขายไปเนาะ ถ้าต้องขายให้ระดับชื่อเสียงมันเพิ่มเราจะได้อันนี้มาเนาะ โอเค นี่คืออะไร แลกของ โอเค รอบนี้เรามีแค่นี้เนาะ เราได้ถึงนี่แหละ ผมดูก่อนขั้น3มันมีอะไรให้แลกมั่ง เจอ ไทเทเนียม แค่ที่ผมยังหาไม่ได้ในตอนนี้นะทุกคน แล้วก็มีอะไรอีกอะที่ดำน้ำ มันมีแบบ หลายอย่างเลยที่ผมยังไม่มีตอนนี้อะ เครื่องนับฐาน อันนี้ผมว่าอาจจะมีประโยชน์ว่ะ พิมพ์เขียวเพาะปลูกขนาดสูง มีประโยชน์ทุกคน แต่เราตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลย ซึ่งของผมก็ไม่คิดจะฟาร์มไปมากแล้วล่ะเนาะ โอ้ย ผมว่าจะมาจับลามะเนาะ นานๆทีจะเจอ โอ้โห แต่ขั้นตอนจับลามะกู ไปทางไหนแล้วบัดนี้ ไม่รู้ไปเตรียมปืนมาก่อน โอเค กูได้มาแล้ว ไอ้หลาม ถ้าเราไม่ซ่อมนี่มันพังไปแล้วเนาะ โอเค เรา ไปกันต่อ โดนขัดจังหวะจริงๆเลยกำลังจะได้น้องใหม่อยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้ ต้องไปหาก่อน ปึ๊บ เมื่อกี้เราเห็นมาล่าสุดแถวๆตรงนี้ใช่ไหม มันก็อาจจะมา drop แถวๆเนี่ยเอามาเกิดใหม่ นี่ไงเจอละ โอเค ต่อไปเราต้องหาจังหวะดีๆ น้องไปไหนละ เออเฮ้อ ไป ชิวจัดวิ่งมาให้จับ โอ้โห ผมเคย อุ้มมันอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็กดลบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลบ UI ใช่ไหม แล้วแม่งหายไปด้วย <laughs> แต่ว่าเป็นรอบนั้นรู้สึกจะเป็นไก่เนาะ แต่มันก็ไป respawn ใหม่เนาะทุกคน มันก็ไม่ได้หายไป โอเค ก็แบบบอกไว้มันเป็นบั๊กอะไรที่ผมไปเจอมาเนี่ยแหละ ก็บอกทุกคนเลยนะ แชร์ความรู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้หลาม เอาไปเก็บ ไม่ใช่ดิ เอาไปเลี้ยง เอาไปเก็บเสีย นี่เราได้เพื่อนมาแล้ว 2ตัวเนี่ย แค่นี้เราก็จะมีขนคูณ2แรงงานทาส <laughs> เอาเป็นแรงงานทาส โอเค เป้าหมายเรานี่ไง เราได้มาตั้ง16อันเนี่ย เราก็จะฟาร์มมันเรื่อยๆเลยเนาะ โอเค เบ็ดที่แบบใกล้พัง อันนี้ที่ใกล้พังผมว่าจะเอาไป ลองเอาไปรีไซเคิลดูว่าจะทำได้ไหมเนาะ เอาไปเป็นขยะนะฮะ ไม่ได้ปะต้องเป็นไอ้พวกของฟาร์มเท่านั้นอะอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย โอเคทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็เล่นมามากเพียงพอแล้วเนาะก็เราได้รู้อะไรเยอะแยะเกี่ยวกับเบ็ดตกปลาที่เราต้องใช้เนาะ เป้าหมายต่อไปตอนนี้ผมก็น่าจะเป็นนั่นแหละการทำให้ชื่อเสียงการตกปลาของผมมันโด่งดังระดับขั้นเทพโอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนฝันดีบาย